สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคน สวัสดี FC ครูอ๊อฟสวัสดี FC ศักรินทร์
เจ้า
สวัสดี FC กกแต้สตูดิโอพี่น้องปองปาย
สวัสดีค่ะ
คือเก่าพี่น้อง
โทโทโท
ย่ำ แรงๆครับหาแนวอยู่แนวกิน
วันนี้เมนู
ซั่ว บักกอ
ซัวบะกอ
ซั่วมะละกอนะครับ มาเมืองกันนะว่าเขาสิซั่วมะละกอแบบใดนะครับ
มาเบอร์
บ่แม่นตำเด้ซั่ว ซั่วมะละกอนะครับ ซั่วมะละกอใส่ตีนไก่นะครับ
เตรียมจานไว้เรียบร้อย
ตำเครื่องแล้วนะครับสำหรับแบบตำเครื่องนะครับ
มีปื้มกี้เครื่องหก
ตำเครื่องใส่ก่อนนะครับ มาพริกนะครับ
พริกเบิดสวน เฮ็ดเวียกเบิดมือค่ะมื้อนี้ เป็น
แต่ว่างพี่น้องเอ้ยเราบ่ได้ถ่าย คลิป เฮ็ดเวียกโรงเรียน ซ่อมเครื่องกรองน้ำโรงเรียนนะครับระบบน้ำ RO ให้โรงเรียน เปิดมือยังคำ เกือบแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเฮ็ดอีก
2 วันน่าจะได้ใช้
น้ำแรงๆ แต่ยังกินอ้อทางนั้นเนาะพี่น้องปองไป
นี่ฟังเสียงโคก ฟังเสียงโคกก็เป็นตาแซ่บแล้วค่ะ สูตรคุณศักรินทร์มะขามเปียก คุณครูเมื่อยก็เลยอยากให้เพิ่นตำ <laughs> เพิ่นตำแซ่บกว่าครูนะคะนี่ ต้มตีนไก่เปื่อยๆ
เสียบมันอยู่หม้องนี้
อ่ะโทษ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 
มันบ่ออกนะมันหน่อย
รับตาโอ้ยตายตายตาย ของแท้เพิ่นของแท้เพิ่น วันนี้ตำด้วยสูตรปลาร้าของ แม่ครูออฟฟี่เองนะคะเพิ่นต้มเอง เพิ่นได้สูตรจาก YouTube นี่แหละค่ะเพิ่นก็ต้มใส่ตู้เย็นไว้ 3-4 ขวด อ๋อได้ยินเสียงโคกน้ำลายเหยแล้วค่ะ
ตำโคกใหญ่
<laughs>
บ่ล้นครกคือบ่
มักแบบนี้
ตำเครื่อง
กำลังปรุงค่ะพี่น้อง นี่ ก็มันจะมืดแน่นะคะเพราะครูอยู่ในครัว ยุ่งก็หลายหลาย ปรุงไปแล้วชูรสไปก่อนหมู่
ใส่หลายเสียบหลายพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย
เป็นสูตร
คุณพ่อบ้าน
ตำบักหุ่งบ่ใส่ ชูรสนี่ บ่แม่นนะ บ่คือ บ่แซ่บ
ซิมเบิ่งคำแรกก็ฮู้เลยว่า ลืมใส่ผงชูรส ถ้าคน ติดรสชาติของผงชูรสนะคะ เดี๋ยวมาดู เงียบ
งาม
อยากแห้ง เปิดเทอมวันที่ 2นี่สูตรปลาร้า
นี่ ที่เดียว
ดมเบิ่งดมเบิ่งหอมบ่
หอม สดสีน้ำกาแฟ
<laughs> น้ำกาแฟน้ำโกโก้
1 2 3 4อู้
เฮ้ย หอม เฮ็ดปลาแดกตวงแม่แล้วก็เฮ็ดนะคะตอนแบบเปิดกระปุกนี่คือ เปิดกระปุกอยู่หลังบ้านกลิ่นหอมไปฮอดหน้าบ้านเลย จั่งใด ขาดหยังค่ะผงชูรสบ่ <laughs> นี่
นี่ เนี่ยแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืม อือน้ำลายเลยค่ะ เตรียมผักเตรียมข้าวปุ้น เรียบร้อย
บ่ต้องห่วงครับว่า จะได้เฮ็ดนี่ แซ่บโลด ไปอีกหน่อยหนึ่ง
ใส่อีกแล้ว <laughs> ใส่อีกแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลาย
คือมันเป็นปลาแดกต้มเนาะมันก็จะบ่ค่อยเค็มนะคะ
เน้นปริมาณ
ใส่หลายแซ่บหลาย หวานๆเอาง่ายๆตอนต้มปลาแดกแม่ก็ใส่ผงชูรสแล้วล่ะ <laughs> มาตำอีกก็ใส่ผงชูรสอีก
แซ่บขึ้นกว่าเก่า
แซ่บขึ้นกว่าเก่า ยุ่ง
ตามด้วยมะเขือ เขือ
อ๋อเพิ่นใส่มื้อนี้ใส่สูตรบะเขือนะคะ ตำลูกกอบ่ภาษาอัน ชัยภูมิบ้าน
ตำมะกอมะกอ
ตำบักกอบ้านพิรินนะคะ
ซั่วซั่วอันนี้เขาเป็นซั่วด้วยครับนี่ตำเครื่องแล้วก็ จากนั้นเราก็ หม้อ
อ๋อจะเอาใส่หม้อ เดี๋ยวนะไปเบิ่งใกล้ๆ คานางตำ แบบตั้งใจ <laughs> เป็นไหน ใส่ชูรสอีกอยู่บ่
อืม
เบิ่งไก่ๆเบิ่งไก่นี่ค่ะ น้ำซั่วว่า
น้ำปลาหน่อยนึงหวานหนวบเลย คนๆแล้วก็ซิมเบิ้ง อันนี้น้ำซั่วนะ จากนั้นแล้วก็
นี่แหละอวบๆนะถ้าอวบๆ เพิ่นก็จะ
เราเทียมเอามะละกอลง ตีนไก่ลง
อืม
เอาในลงก่อนกับรถได้ มันก็จะไปเข้ากันคือเอาน่ะ อยู่ในหม้อนี่
อืม
น้ำจีนเราอยู่ไหน
นั่นไงคะ โอ้ย
น้ำจีนแม่วัยบ้านปลาสน
10 บาท
บุญทริส่งเข้าประกวด
<laughs>
นี่
อ่า เด้งดึงๆเลย
นี่
นี่ ควบยำบักหุ่งใส่หอมใน
นี่
จานหน่อยไปบ่จักบัดนี้ ตำตีนไก่ใส่ไข่เค็ม ตัวเด็ดเพิ่นอยู่นี่ค่ะ
กะปริมาณมึงข้าวปุ้น มื้อนี้จะเข้าบักฮุ่งแน่
ข้าวปุ้นแน่
บ่นัว
ข้าวตีนไก่แน่
ขาดส้ม
ตำพงนี่กินได้เบิดบ้าน นี่จานเรา นี่ไข่เค็มเรียบร้อย มะนาวใส่ไปเลยเยอะๆ ข้างบ้านเรามี มะนาวหลายต้นนะคะ ปลูกเอง นัวอย่างค่ะ
ขวดลง
นึกแต่ว่าสิเลียสา
จากนั้นก็ทำการ
ใกล้ๆ เอา
นวด หอมเครื่อง
โอ้ เสียงขวด
จากนั้นก็ทำการซั่วนะครับ นี่ครับคือการซั่วนะครับ
เนี่ย หอม หอมมาค่ะ เริ่มเข้ากันแล้ว อื้อหือน้ำลายแตก หาซื้อเขาหรอครกละหลายบาทเติบ ตำเอง
แซ่บพี่น้อง
อึ๊บ
มันต้องเพิ่มปลาแดก หลายนิดนึง
ปลาร้า
มันแซ่บ
เพราะ ว่าเฮาใส่ข้าวปุ้นลงแม่นบ่คะ
งาน
นี่ ปลาร้าสูตรยายจ่อยนะคะ
อันนี้บ่พอ ทาดาทาดา ทาดาบ่พอ
ของแท้ อื้อหือดูค่ะ คนให้มันเข้ากัน
จากนั้นก็มาครับ มาครับ
เอาละฮะดูนะฮะ อือหือ โอ้สวยงาม อือหือ ตำซั่วตีนไก่ไข่เค็มสูตรมะขามเปียก
ถ่ายรูปให้หน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค
หนึ่ง ได้อยู่
เสร็จแล้วครับจากนั้นเราจะไปกินกันครับผม
ไปค่ะ
นี่เป็นไงพี่น้อง หน้าตามันก็จังสิละ <laughs>
เอาน้ำคนละสีเดี๋ยวกินน้ำรองคอกันค่ะ
มา
อืม หน่อไม้จากสวน
แต่ว่าเขาว่า ใส่ส้อมใส่ช้อนบ่ค่อยแซ่บปานใดนะ
บ่แซ่บ <laughs> บ่สู้มือเนาะ นี่ไข่เค็ม
บ่ซื้อมือสู่มือดอกพี่น้อง
ไปไหนก็บ่วิตำหงอ่ะหน่อไม้
อืม
จืดดีดี
ไปเกียงว่างนะ อุปกรณ์พันมีพี่น้อง อดสามึงไปก่อนเนาะ น้ำตุ่ม
น้ำมักตูม
ซั้วตีนไก่ใส่มะละกอ ใส่ข้าวปุ้นพี่น้องนะ คือเก่าแล้วพี่น้องจวด
อู้ตีนไก่ตีนไก่ ใส่มือค่ะใส่มือนี่ล่ะ เนี่ย เส้นข้าวปุ้น
เนี่ย
ข้างหลังเขาก็ดังไฟ อุดยุง
สโมก
<laughs> มี
มีสโมก
ใส่เอฟเฟกต์
ผักบุ้งน้ำไห้น้ำหน้าพี่น้อง ผักบุ้งก้านเหลืองโอ้ก้านเหลืองนะครับก้านแดง
ม่วนม่วนอู้ใบบู๊ ก็ใหญ่ค่ะ หน่อไม้จากไร่ ผักบุ้งจากสระ
ชูแข็งแต่นอกอะ
กรอบเบิดทุกอย่างเลย
มาพี่น้อง ถึงกันเปื่อย
แม่ตัวเบิดมือ กินอ่างนะ แต่พี่น้องอยากนำบ่มันมีคนไปต่อยบักฮุ่งแล้วบัดนี้ ครูว่ามีคนไปต่อยบักฮุ่งแล้วเนี่ย สภาพเปิดเทอมมื้อที่สองค่ะ
ครับพี่น้องหยุมหยุม
หยุม หยุม แซ่บหลายสมอยากค่ะ
เอาพี่น้อง เว้าหลายยายห่าง
ไม่
เว้าหลายยายห่าง <laughs> คือเก่านะครับเอาเล็กๆน้อยๆมาฝากเหมือนเดิมครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อันกันกินไปกะย่านอยากอายนะกินข้ามโปมเนี่ย
กินคำใหญ่
บางทีมันก็ลงนะ ไม่สำรวมปัจจุบัน ก็สิกินต่อนะก็สิกินตามภาษาเพื่อนนั่นนะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ซั้วบักฮุงนะครับใส่กระปุ่นใส่ตีนไก่นะครับนะลองเอาไปเฮ็ดมือเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมกับครูอ๊อฟนะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับผม
ลืมถามว่าศักรินทร์ใส่ชูรสไปจักเทื่อ ไผตอบถือ
ประมาณซ้อนหนึ่งนี่แหละ
ไผตอบถือสิมีรางวัล
บ๊ายบายครับผม